สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราสองคนจะพาไปทำบุญที่วัดกันจ้า เช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะคะ ที่วัดบางมดโสธรารามนะคะ หรือที่เราเรียกว่าวัดกลางนานะคะ วัดแห่งนี้จะอยู่ภายในซอยประชาอุทิศ ยี่สิบเจ็ด นะคะ นี่เราก็มาถึงวัดกันแล้วนะ เป็นวัดอีกวัดหนึ่งที่แนะนำคือมาครบจบทุกอย่างนะคะ มีสถานที่นะคะให้ทำบุญเยอะแยะเลยนะคะ มาถึงเราก็ทำการบูชาธูปเทียนดอกไม้ก่อนนะคะ ภายในบริเวณวัดบรรยากาศดีนะคะ แล้วก็วัดตกแต่งสวยงามมากนะคะ มีที่ให้ทำบุญลงศพนะคะ พระประจำวันเกิดมีไปรษณีย์ส่งบุญนะคะ มีโพเงินโพทองนะคะ เราก็จะทำการกราบไหว้นมัสการหลวงพ่อโสธรก่อนนะคะ จากนั้นก็ปิดทองนะคะ เสร็จแล้วก็จะไปกราบหลวงพ่อเพชรนะคะ อยู่ในอุโบสถ ฝนจะมาเป็นประจำนะคะ เป็นวัดที่ชอบมาเพราะว่าอยู่ใกล้ๆ นี่ก็จะทำบุญนะคะ ชำระหนี้สงฆ์นะคะ ก็จะเข้ามากราบพระนะคะ หลวงพ่อเพชร ภายในอุโบสถ นี่มีเจ้าของสถานที่นะคะ เจ้าเหมียวขี้อ้อนมากๆเลยนะทุกคน ดูแบบไม่ คือเขาแบบเป็นมิตรกับทุกคนน่ะ
เจ้าเหมียวก็จะพาเราไปนะคะ
หลังจากนั้นพอเราเดินออกมา เขาก็ทำหน้าที่นำทางเลยจ้า
เดินนำทางเลยนะเหมียว
เหมือนรู้ เหมือนรู้
ไปปะ
คือหลังจากกราบไหว้พระประธานในอุโบสถหลวงพ่อเพชรแล้วเราก็จะไปทำอีกหนึ่งกิจกรรมที่ฝนแล้วก็ธีรศักดิ์จะมาทำประจำก็คือลอดใต้โบสถ์นะคะ ไล่ลอดใต้อุโบสถนะคะ นี่ก็จะเป็นทำบุญพระประจำวันเกิดนะคะ นี่เลยก็จะมีนะคะคำอธิษฐานลอดโบสถ์นะคะ เราจะทำการลอดทั้งหมดสามรอบนะคะ คือดีมากๆค่ะ เป็นการเสริมบารมีปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะคะ จะมาทำเป็นประจำนะคะ ข้างในก็มีพระปรางประจำวันเกิด มีพระพิฆเนศนะคะ ข้างในสามารถชมถ่ายภาพได้นะคะ คือทางวัดก็เขาก็จะมีติดป้ายไว้ให้นะคะ ว่าสามารถถ่ายภาพได้ นี่เราก็จะทำการลอดนะคะ คือข้างในงดงามมากค่ะทุกคน ก็จะในระหว่างที่รอดเราก็จะท่องคำอธิษฐานไปด้วยนะคะ นี่เลยบรรยากาศด้านในนะคะ คือแบบมาแล้วจิตใจสงบค่ะ คือเหมือนแบบเราอยู่กับตัวเอง คือเหมือนการแบบจิตใจสงบขึ้น การภาวนา อธิษฐานนะคะ มีจุดต่างๆให้ทำบุญเยอะเลยนะคะ เป็นการสะเดาะเคราะห์นะคะ จากนั้นก็จะมาทำบุญสะเดาะเคราะห์โลงศพนะคะ อันนี้ก็จะมาทำเป็นประจำนะคะ แล้วก็มีที่สำหรับบูชาพระราหูนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นพระศรีอริยเมตไตรนะทุกคน
สี่